ให้หยุดรักมันคงสายไม่ง่ายหรอกวันนี้เพราะหัวใจ
พี่ทัศน์
ฉัน
นี่จะบ้าไปแล้วเหรอฮะ ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องก็อย่าคุยกันเลยดีกว่าต่างคนต่างอยู่เลิกเบื่อ
พี่ทัศน์ ที่พี่เบื่อฉันอะเพราะพี่ทองใช่ไหมไปกกกันที่ไหนมาล่ะถึงกลับมามืดขนาดเนี้ย ทำทีว่ากลับมาก่อนกลัวชาวบ้านเขาจะรู้ละสิ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง พอเมียถามมาทำเป็นโกรธฉันจะบอกอะไรให้พี่ฟังนะถึงฉันจะไม่มีการศึกษาฉันก็มีสำนึกนะเว้ย
จะบ้าไปแล้วเหรอลื่น ฮะปล่อยนะ
ฉันไม่ปล่อย
พี่บอกให้ปล่อยไง
ก็ฉันบอกว่าไม่ปล่อยไง
พี่บอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
โอ๊ย พี่ทัศน์ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะพี่ทัศน์ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะพี่ทัศน์
ลื่น โอ้ยลื่น
ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะพี่ทัศน์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เฮ้ย ลื่นใจเย็นก่อนสิ
จะฆ่ากันให้ตายเลยไงวะ
หนวกหูคนจะหลับจะนอน
แม่ไม่ต้องมายุ่งแม่กลับไปเลยไป
เฮ้ยลูกกำลังเคลียร์กันอยู่ไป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 
เฮ้ย
เฮียบ้าเฮียบออะไรมันจะฆ่ากันตายอยู่แล้วไม่เห็นเหรอ
ปล่อยไปไป
เฮ้ยไปแล้วแล้วไปแล้วเอาเดี๋ยวยืนมองทำไมวะเรื่องของชาวบ้านเขากอดดีนะมานี่
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อย
ไม่ปล่อยวะ
พี่บอกให้ปล่อยไงลื่น
ฉันไม่ปล่อย
ลื่นปล่อย
ฉันไม่ปล่อยปล่อย
ปล่อยสิลื่น
ปล่อย พี่ทัศน์ พี่ยังรักพี่ทองอยู่ใช่ไหม ไอ้ดับ
ไอ้ลื่น
พี่ทัศน์ ทำไมพี่ทำกับฉันขนาดนี้อ่ะพี่ทัศน์ทำไมพี่ทำกับฉันอย่างนี้อ่ะ
ลื่น
พี่ทัศน์ทำไมพี่ทำกับฉันอย่างนี้พี่ทัศน์
เฮ้ยลื่น
ทำไมต้องทำอย่างนี้ พี่ทัศน์
ลื่น
พี่ทัศน์
โอ้ยลื่น
ทำไมพี่ทำแบบนี้ พี่ทัศน์ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ละจ้ะ พี่ทัศน์หลงมันถึงขั้นตบตีฉันน่ะ ฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว ฉันจะต้องเลิกกับพี่ทัศน์ฉันจะไปอยู่กับเพื่อนที่บางนาฉันไม่อยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยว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 อาลึงนะ และอาทองหยอกกบตาเชียงล่ะฮะหรือใจเย็นๆนะผัวเมียมันก็เหมือนลิงกับฟังนะกระทบกระทั่งกันบ้างเดี๋ยวมันก็ดีกันแล้ว
นั่นน่ะสิ ดูพี่กระจาดับสิ ทุกวันนี้นะ ยังไม่ดีกันเลยแต่ก็ไม่เลิกกัน ใครจะโง่ไปเลิกกับเขาง่ายๆ เพราะถ้าเราเลิกเนี่ยนะ มันก็จะต้องมีคนบางคนเนี่ย เอาผัวเราไปนอนกก
ฉันโดนแย่งผัวไป ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยฉันที ทำไมชีวิตฉันมันรันทดขนาดนี้อ่ะ มีแม่ แม่ก็ไม่รัก มีผัว หวังจะพึ่งไปจนแก่ ก็โดนแย่งไปซะอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันอยากตาย ฉันอยากตาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เรื่อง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 ใจเย็นเลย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 ยังตายไม่ได้นะโถ่เอ้ยผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกนะไม่มีอาทัศน์ก็ยังมีคนอื่นนะเรื่องนะ
ฉันรักพี่ทัศน์คนเดียว ฉันจะมีพี่ทัศน์เป็นผัวคนเดียว นอกจากพี่ทัศน์นะ ฉันจะไม่รักใครอีก ฉันอยากตาย ฉันอยากตายไปเป็นเปรตมาขอส่วนบุญ และฉันนะ จะตามหลอกหลอนมาทุกชาติทุกชาติไปเลย และฉันจะไปเคาะประตูที่ฝาบ้านมันด้วย ว่าผัวฉันคืนมา เอาผัวฉันคืนมา เอาผัวฉันคืนมา
โอ๊ย สัพเพสัตตา สัตว์โลกทั้งหลายย่อมมีเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สาธุ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แล้วนะจ๊ะเปรตจ๋า
พี่ทอง ทำไมจิตใจพี่ไปทำด้วยอะไรอ่ะ ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ แย่งผัวคนอื่นไปอ่ะ ยังมีหน้าแผ่ส่วนกุศลให้เมียเขาอีกเหรอ จิตใจพี่อ่ะมันโหดเหี้ยมอำมหิต
เยี่ยม แล้วก็หน้าด้านจริงๆ เป็นคนอย่างนี้ ได้เจอนะมึง
นี่นางทองร่วม ดูท่าแล้ว ฉันไม่เห็นว่าเธอจะมีคุณสมบัติของเลขาเลย ถ้าจะไม่ฉันคิดว่าเธอได้ตำแหน่งนี้มาโดยการนอนกับนะ และใจฉันคิดว่าเธอได้ตำแหน่งนี้มาโดยการจับฉลากงั้นเหรอ
งั้นคุณเคยใช้วิธีการนอนกับนายจ้าง และได้ตำแหน่งเลขามางั้นเหรอคะ
แก
มันคุ้มแล้วเหรอคะ ถ้าเจอนายจ้างตัวใหญ่ๆล่ำๆแถมวิตฐาน เป็นเลขาอย่างฉันทำงานงกๆๆอย่างกับขี้ข้าไหนจะต้องเป็นไก่วัดให้สมภารกินอีก แต่เป็นเลขาแบบคุณ จ้างมาแล้วคุ้มเกินคุ้มนะคะ เพราะว่ากินก็ได้ ทำอย่างอื่นก็ได้
แกนางทองร่วม โดนไอ้ แก นี่แก
เอาหยุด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 อะไรกันรวบเฮ้ย เอารวบเฮ้ยหยุดหยุดหยุดพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว มีอะไรยกอะไรกันเนี่ย
เนี่ยมันดูถูกฉันมันหาว่าฉันเป็น
เป็นอะไร
เป็นเลขาที่ตำแหน่งนี้มาโดยการนอนกับนายจ้าง นะ มันก้าวร้าวฉันนะฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนเลวทรามต่ำช้าเหมือนนี่เลย นะคุณจ้างมาได้ยังไงอ่ะมีคุณสมบัติอะไร
ประกอบ เอาทองร่วมกลับไปทำงานก่อน คือไป ไปครับทองร่วมไป นี่พอแล้วพอพอพอ
นะคุณจะไม่จัดการอย่างนั้นเลยเหรอ มันดูถูกฉันมันก็ตบฉันเมื่อกี้
เขาดูถูกคุณ ถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า แปลว่าคนของผมผิดคุณไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะ นอกจากว่า คุณจะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆพอ
นะ
กลับไปได้ละ ผมจะทำงานต่อ ไป
โอ๊ย
ฉันชักอยากจะเห็นหน้าเลขาของน้าซะแล้วล่ะสิ เพราะเท่าที่ฟังจากที่ลินพูดอะ ท่าทางผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นเลขาได้เลยนี่
แต่เขาอาจจะมีคุณสมบัติชัดเจนในเรื่องบนเตียงก็ได้นะ นครินทร์น่ะเขาเป็นผู้ชาย เขาไม่ใช่อิฐหรือหินนะเธอ
ที่เธอพูดเนี่ย เธอต้องการให้ฉันลดตัวลงไปตีรันฟันแทงกับผู้หญิงพวกนั้นเหรอ ไม่ ฉันมีเกียรติมากพอที่จะไม่ลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับกลิ่นคาวของเขาหรอก
แต่นครินทร์เป็นสามีของเธอนะ
ฉันไม่มีเวลาฟังเรื่องเลวไหลของเขาหรอกนะลิน ฉันขอโทษนะ
คุณนครินทร์คะ คุณนครินทร์คะ ถ้าคุณยังไม่กลับฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เออนี่มันก็ทุ่มครึ่งแล้วอะ
กลับเลยเพราะเดี๋ยวฉันก็กลับแล้วเหมือนกัน
ค่ะ เอ่อ คุณนครินทร์คะ คือ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องของ เรื่อง
ลีลายุอะนะ ไม่จำเป็นหรอก ฉันว่าเธอรีบกลับดีกว่านะ ดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยเดี๋ยวจะกลับบ้านลำบาก
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พบแสงสว่างบนทางมืดมน ก็เลยรีบเดินเข้าไป นึกว่าทาง
พี่ทัศน์ ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้ พี่ไม่น่าทำแบบนี้กับฉันเลย พี่ไม่น่าทำอย่างนี้กับฉันเลยพี่ทัศน์ พี่ทัศน์
ลื่น ทำไมยังไม่เข้าบ้าน
มีผัว ผัวก็ทนแย่งได้ลงคอ แถมผัวยังไม่มารับฉันเข้าบ้านอีก พี่ทัศน์หาว่าฉันเป็นเมียไม่รักดี หาแต่ปัญหาเข้าบ้าน ทำไมชีวิตฉันมันโหดร้ายอย่างนี้อ่ะ ฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันจะไปตาย
ลื่น ลื่นเริง
พี่ไม่ต้องมาสมน้ำหน้าฉัน ที่ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะพี่ไง
ลื่น เมื่อไหร่แกจะเลิกบ้าคิดว่าคนอื่นเขาแย่งผัวตัวเองสักที ผู้ชายอ่อนแออย่างพี่ทัศน์ ใครได้ไปเป็นผัวก็ต้องเอาไปอบรมสั่งสอนใหม่
พี่ทอง นี่พี่กำลังดูถูกพี่ทัศน์นะ
เขาดูถูกพี่ว่ายังไง
ก็พี่ทองร่วมบอกว่า น้ำหน้าอย่างพี่ทัศน์อ่ะก็เป็นได้แค่ช่างไฟกระจอกกระจอกแถมยังโง่ไร้การศึกษาเกียรติยศอะไรสักอย่างก็ไม่มี จ้างให้นะชาตินี้ก็ไม่มีวันได้เห็นขาอ่อนของมันหรอก แล้วที่มันทำดีกับพี่ไปวันๆเนี่ยก็เพราะว่ามันหลอกกินข้าวฟรีแล้วมันก็ยังบอกอีกนะว่า
บอกว่าไง
บอกว่า ถ้าได้ผัวอย่างพี่ทัศน์เนี่ยก็คงต้องเสียเวลาอบรมสั่งสอนไปอีกนานเลยแหละ เพราะว่าคนอย่างพี่ทองเนี่ยถ้าคิดจะมีผัวสักทีนึงก็ นู่นเลย
ใครวะ
ใครวะ เอออาทองร่มหมายถึงใครวะ
เออเออหมายถึงใครหมายถึงใคร
ก็ เจ้านายมันไง
เพียจิตจริงๆเลย
ก็นั่นแหละไอพี่ทองมันด่าพี่ทัศน์มันโง่เหมือน ฉันน่ะงงมันพูดเหมือนกันนะมันพูดเหมือนพวกมีการศึกษามันพูดกันน่ะพูดแล้วต้องมาแปลอีกนะว่าหมายถึงใครอ่ะ
เออลูกสาวพ่อเนี่ยพูดถูกนะไอ้ทองเนี่ยมันดูแปลกๆนะมันทำงานดีๆอยู่ไม่กี่วันแม่ผื่นเนี่ยขึ้นเต็มตัวคนลืมตัววัวลืมอย่าให้พูดเลยเว้ยใช่ไหมนะทองหยอดฮะ
โอ๊ย ใครจะเอาไงก็ตามสบายเว้ย ข้าจะขายกล้วยแขกมาหากินของข้าแล้ว อีนางทองร่วมมันหายหัวไปได้แต่เช้าแล้วไม่เห็นหน้ามันตั้งหลายวันแล้ว
แม่ ฉันว่านะพี่ทองอ่ะมันต้องมีเชื้อทะเยอทะยานหวังจะแย่งเจ้านายมาจากเมียเขา
เหลวไหลนะลื่น อย่าพูดเรื่องอะไรเหลวไหลไร้สาระเลย
เฮ้ยไอ้ทัดเหลวไหลไร้สาระที่ไหนวะคิดดูดีๆไอ้ทองไปทำงานอยู่ไม่กี่วันน่ะมันต้องมีอะไรกับนายจ้างมันแล้วมันจะเลื่อนตำแหน่งเป็นอะไรแล้วไอ้ไอ้เลขาเลขาอะไรได้ยังไงวะมันต้องมีมูลมันต้องมีเหตุไม่มีไม่ได้
จริงเหรอวะ
เออ อืม
ไม่จริงหรอกพี่ พี่เอาอะไรมาพูดอะว่าฉันกับคุณนครินทร์เนี่ยนะจะมีอะไรกัน ช่วงนี้ฉันได้ยินแต่เรื่องแบบนี้จนเต็มสองรูหูแล้วอะ
ก็หมายความว่ามันมีแนวโน้มเลยสิวะ เฮ้ย ไอ้ทอง แกตอบพี่มาซะดีๆ ว่ารูปคุณที่แกเอาตั้งโต๊ะเนี่ยคือรูปนายจ้างแกใช่ไหมฮะ ตอบมาซะดีๆ
เออคือ
ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวคุณช่วยนัดมิสเตอร์ฮวงให้มาเซ็นสัญญากับผมเลยนะ
ครับ เออ ผมขออนุญาต เอาเลขาของคุณณไปด้วยนะครับ
ทำไม ปกติเห็นคุณไม่ชอบใช้งานทองร่วมไม่ใช่เหรอ
แต่คราวนี้ จำเป็นครับ
นี่สัญญาค่ะ
อ่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคุณฮวง
ไม่มีที่ติ ไม่มีที่ติจริงๆ
ครับ รบกวนคุณฮวงเซ็นตรงนี้ด้วยนะครับ
สวยสวยมาก
นี่ค่ะปากกา
นี่ครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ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 
เชิญครับ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
มิสเตอร์ฮวงครับ
ครับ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 
ยินดีมากนะครับ ที่ได้ร่วมธุรกิจกัน
อ๋อครับครับครับยินดีมากเลยครับเช่นเดียวกันครับ
ครับผม มิสเตอร์ฮวงครับ
อ๋อ ครับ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  อ๋อครับ
เรียบร้อยดีแล้วนะคุณประกอบ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยผมค่อยหลับตาลงหน่อย มิสเตอร์ฮวงเนี่ยแกเป็นคนเจ้าเล่ห์สัญญาของเราผูกมัดเขาแน่นขนาดนี้เนี่ย ยังไงเขาก็หนีเราไม่พ้น
แน่นอนเลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณนครินทร์
ขอบใจนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณประกอบ
มีอะไร
จะไม่ขอบอกขอบใจขาอ่อนฉันหน่อยเหรอคะ ขอบใจได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าการเซ็นสัญญามูลค่าพันล้านครั้งนี้ จะมีขาอ่อนคู่นี้ คอยสนับสนุนอยู่ ขอบใจมันซะดีๆนะคะคุณประกอบ เพราะเลขาที่ไม่ได้เรื่องของคุณนครินทร์อาจจะทำอะไรไม่เป็น แต่ถ้าเรื่องเทคนิคประเภทออกเล่ห์เหลี่ยม งานถนัดค่ะ
ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ฉันให้เวลาสามนาที
อย่าเสียดายเวลานักเลยเพราะเรื่องที่ฉันจะคุยด้วยเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเธอไม่สาย ยอมเสียเวลาสักนิดสักหน่อยดีกว่ามานั่งเสียใจจนน้ำตาเช็ดหัวเข่า
หมดไปแล้วหนึ่งนาทีครึ่ง
นครินทร์เขาไม่ได้รักเธอหรอกนะ ที่เขาจ้างเธอมาเป็นเลขาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เธอเป็นถังขยะ คอยรับเรื่องราวเดือดร้อนของเขาเกี่ยวกับผู้หญิง
สองนาที
นครินทร์เขารักฉัน แต่ที่เขาจ้างเธอมาเป็นเลขาทั้งๆที่ไม่มีคุณสมบัติของการเป็นเลขาเนี่ย ก็เพราะว่าเขาอะต้องการจะแสดงให้ฉันเห็นว่าเขาไม่ต้องการฉันทั้งๆที่เขายังรักฉันอยู่
สองนาทีครึ่ง
เธอเป็นแค่ไก่รองบ่อนนะทองร่วมเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการจะให้ฉันเจ็บเหมือนอย่างที่เขาเคยเจ็บเมื่อตอนที่ฉันทิ้งเขาไป ถ้าเธอฉลาดพอเนี่ย เธอต้องไปจากเขาซะ
หมดเวลาสามนาทีพอดีฉันไปทำงานก่อนนะ
ไปกันได้ละ ผมช่วยนะ
ชายจ๋าดูสิกว่าเธอจะตื่นเนี่ยสามีของเธอก็ออกไปข้างนอกแล้ว วันนี้วันหยุดแทนที่จะอยู่กับครอบครัวแต่กลับ
วันหยุดเนี่ยน้าเขาจะไปตีกอล์ฟ
ไปตีกอล์ฟหลุมไหนไม่ทราบ
ให้หยุดรักมันคงสายไม่ง่ายหรอกวันนี้